สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เกษตรบ้านนามาพบกันตอนแลงๆเนาะ ทุกคนที่อั่นเพาะบักเขือเพาะพริกไว้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังกำลังงามเนาะ นี่ อันนี้ก็ใบเหลือง มันน่าจะเป็นพันธุ์มันนะคะ มันมันมันสิใบบ่เขียวปานใดเนาะ เนี่ย ขนาดปลงยอดใหม่ก็ยังบ่เขียวปานใดเนาะ เราก็สิมาถอนหญ้าออกจากต้นพริกเด้อ ตัวใดที่มันบ่เกิดเราก็สิเอาไปปลูกใหม่จ้ะ อิหยังพ่อ เอ้า อันนี้ต้นบักเขือ อันนี้ต้นพริก พริกกะเหรี่ยงเนาะ พริกกะเหรี่ยง บักเขือกับบักเขือซุป บักเขือแกงบ้านเฮาเนาะ จ้ะ นี่นะคะ จะถอนหญ้าออก งามงามดอกหญ้านี่ เกิดเองก็งาม แต่ว่าต้นกล้าที่เฮาเพาะไว้ พวกพริกพวกหยังนี่ ประคบประหงมจนว่า ตัวใดที่บ่มีประโยชน์ก็ถอนทิ้งเลยนะคะ นี่กำลังแตก ถอนเบิ่งหญ้าพี่น้อง หญ้างามงาม หญ้างาม อันนี้เป็นคะน้า นี่คะน้าแซมกันไปเด้อ ถอนหญ้าออก อันใดที่พร้อมลงดินแล้วก็ลงเนาะ ถ้าคิดว่าปลูกแล้ว มันสิเกิด มันแบบว่าเฮาขยันรดน้ำ มันก็งามให้เฮาอยู่เนาะ เขาก็งามให้เฮาอยู่ดอก แต่อันใดที่เฮาคิดว่าสิลงดินแล้ว แล้วเฮาบ่ค่อยมีเวลาดูแล แนะนำให้ปลูกใส่กระถางเด้อค่ะ กระถางมันสิดูแลง่ายกว่าเนาะ ปลูกในกระถางมันสิดูแลง่ายกว่า นี่เบิ่ง อันนี้ก็บ่รอด ก็ลองผิดลองถูก อันนี้หญ้างามเสยนะคะ เอาออกเนาะ เอาออกไปปลูกใหม่ นี่ก็ต้นคะน้าแล้วนี่ ตายแล้ว มันก็สิมีตัวที่ เหี่ยวเฉา ตัวที่เน่า ตัวที่งาม เราทดลองปลูกเนาะค่ะ ทดลองปลูกก็สิประมาณนี้แหละเนาะ บางเทื่อเอา เอาใจเขาหลายนี่ หดน้ำเช้า หดน้ำแลง หดใส่ปุ๋ยเขาหลายเขาก็บ่ชอบเนาะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นธรรมชาติ บางอันบางต้นนี่ เราบ่ได้ดูแลปานใดดอก เราลืมลืม ลืมเขา เขาก็ยังงามคือเก่าอยู่เนาะ แต่ตัวใดที่เราประ ประคบประหงม มันก็บ่งามเดะค่ะ อันนี้ อันนี้ไปแล้วนี่ ไปแล้ว เอาออก เอาออกปลูกใหม่ อันนี้กำลังงามเนาะ กะเพราเนาะ งัวก็มากิน ก็เลยว่าสิเอาซุ้มมาครอบไว้ ซุ้มไก่เรานี่ล่ะค่ะ ครอบไว้ ตัวใดงามงามเราก็จ่งไว้เนาะ อืม นี่ อันนี้แตกใบแล้ว เหลือไว้ใบเดียวเนาะ ใบเลี้ยงเพิ่น อันนี้คล้ายๆว่าเราเด็ดออกหมดนะ มันเหลือง เราเด็ดออกหมดมันก็เพิ่งเกิด แตกกิ่งเต็มเลยนะคะทุกคน แตกกิ่ง แตกกิ่ง นี่ก็ต้นพริกนี่ ต้นพริก เฮาหว่านเมล็ดนะคะ พอมันขึ้นมาเฮาก็ใส่กระถางไว้นะคะ เพื่อที่เฮาดูแลง่ายๆเนาะค่ะ ก็สิมีเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ เขาเห็นเขาก็ขอซื้อนะคะ ก็ขายให้เพิ่นนะคะ ต้นละห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไปนะคะ แบ่งๆกันนะคะ บางคนเพิ่นก็เพาะบ่เกิดเนาะ เฮามาเพาะได้เฮาก็แบ่งเขา นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงเหมือนกัน พริกกะเหรี่ยงที่เรากินส้มตำ เฮากินส้มตำเสร็จแล้วเฮาก็หว่านลง พอหว่านลงเฮาก็ไปจิ้มเอานำที่ที่เขาเกิดนะคะ แล้วก็มาใส่ มาใส่อัน มาใส่ถุง ถุงเพาะปลูกเนาะ นี่ อันนี้ก็คือกันจ้ะ นี่ หว่านไว้เนาะ มันก็จะเป็นผสมผสานเนาะค่ะ <coughs> พริก มันก็จะมีพริกกะเหรี่ยง พริกบ้าน พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าจั่งซี้ล่ะค่ะ แบบว่าเราตำบักหุ่งจั่งซี้ เราก็เอาไปหว่านถิ้มไว้ แล้วทีนี้เพิ่นเกิด เราก็เอามาไว้ในถุงจั่งซี้ เพาะเมล็ดนี่สิง่ายสุดแล้วค่ะ บ่ต้องย้ายเนาะ ส่วนมากถ้าสมมุติว่าเราย้าย ถ้าเราอยากเพาะเมล็ดเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งคลิปหน้าเด้อ อันถ้าเราอยากเพาะเมล็ดน่ะ เราให้ไปใส่ถาดหลุมไว้ก่อนนะคะ เพาะหลุมละสองเม็ดให้เขาขึ้นมาเลย หรือว่าสี่เม็ดก็แล้วแต่นะคะ ให้เขาขึ้นมาเลย ยามนั้นก็ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางเราก็ดึงออกจากอัน เราดึงออกจากถาดหลุมน่ะ ดึงแบบใดให้มันบ่ช้ำบ่หยัง ดึงทีละหน่อยแล้วก็ใส่ทั้งสี่ต้น ถ้ามันมีสี่ต้นก็ใส่กระถางทั้งสี่ต้นนะคะ มันก็สิบ่ มันก็สิแบบว่า บ่ต้องไปแยกเขาแหม มันก็สิแบบว่าเกิดไปทั้งสี่ต้นเลย เราก็กินไป แต่ว่าเราก็ต้องขยันเลี้ยงเขานะคะ ใส่ปุ๋ยใส่ดิน เพิ่มดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผักคะน้าทางนี้เด้อ นี่ อันนี้เป็น <coughs> ผักคะน้า นี่เป็นผักคะน้านะคะ ผักคะน้ากับผักกาดขาว เนี่ย ผักกาดขาวกินใบแล้วมันก็จะเป็นจืดๆนะคะ ก็แซ่บอยู่เด้ ผักคะน้านี่บ่ทันได้เอาออกมากินเนาะ แบบว่าทดลองปลูกซื่อๆ หว่านเมล็ดนะคะ ให้มันเกิด เกิดหม้องใดเราก็ไว้หม้องหั้น ตัวใดที่มันแบบเป็นหนาๆเนาะ ตัวใดที่เป็นหนาๆเราก็ลกออกไปใส่อันดินเพาะ ไอ้ในถุงเพาะนะคะ นี่เราก็ปลูกแซมกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อทุกคน นี่เห็นไหม คะน้า งาม เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยขี้ ขี้วัวนะคะ ผักกินใบใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะทุกคน แล้วก็สิมีต้นบะเขือนะคะ แล้วก็ไอ้ต้นฟักทองเห็นบ่ ฟักทองเป็นหน่วยแล้วได้ติดลูกแล้วนั่นพูน ติดลูกแล้ว มีดอกมีหยังติดลูกแล้ว ฝั่งทางนี้เราก็สิปลูก เราปลูกอันบะเขือเทศกำลังดอกอยู่ค่ะทุกคน พื้นที่แคบๆหนึ่ง เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่เนาะค่ะ น้ำแบบว่าน้ำมันบ่ฮอดนะ ถ้าปลูกหน้าบ้าน น้ำมันไปบ่ฮอด น้ำมันบ่ค่อยไหล แนวในเฮาอยู่ในเมืองเนาะ เวลาเขาใช้พร้อมกันจั่งซี้มันก็หมดเร็วเนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้หด แล้วที่นี่แดดแฮงแฮงประเทศไทย ถ้าหม้องใดที่มันเป็นแบบแดดจัดๆนี่ มันก็สิเหี่ยวบ่งาม งามได้ก็ต้องขยันค่ะ ขยันหด รดตอนเช้าตอนเย็นเหี่ยวจั่งซี้แหม มันแดดแฮงโพด เราก็ต้องใส่ผ้าสแลมหรืออิหยังมาปกคลุมมันไว้เนาะ แล้วที่นี่ถ้าบ่มีผ้าสแลมมันก็ต้องมีแบบว่าแดดรำไรนะคะ แดดจัดนี่มันบ่มัก พืชอิหยังก็แล้วแต่ แต่คนก็ยังบ่มักเนาะค่ะทุกคน อ่ะ อันนี้กำลังดอกนะคะ เห็นไหม ทุกคนเห็นดอกไหม ดอกอัน บักเขือเทศ นี่บักเขือเทศนี่บ่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ หว่าน แบบว่าเรากินตำบักหุ่งจั่งซี้เราก็หว่านลงเลย เนี่ย หว่านลงเลยแล้วทีนี้มันเกิดก็ปล่อยให้เขาเกิดไปค่ะบ่ต้องย้าย คันย้ายมันสิเป็นกลายเป็นกระแด่งไปเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหม นั่นมีต้นพริกต้นหยังที่มันมันเกิดเองนะคะ เราก็ยังบ่ทันได้แยกนะคะ ก็เดี๋ยวก็กำลังสิว่าสิแยกแล้วนะคะ แยกใส่ถุงเพาะปลูกไว้ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูเด้อ เอาออกจากตะข่ายก่อนบัดเทื่อนี้ อ่า นี่ ที่เราว่าเรากินตำบักหุ่งนะคะ เราว่าเรากินตำบักหุ่งแล้วเราก็หว่านนี่ดิมันขึ้นมา ขึ้นมาจั่งซี้เราก็จิ้มใส่ถุงปลูกเด้อค่ะ ทุกคน เนี่ย เห็นบ่ พริก ต้นพริก จากหน่อยเราก็จิ้มออก จิ้มใส่ถุงปลูก นี่มีบักมะละกอด้วยนะคะ ผลมันก็สิมีพริกหลากหลาย มีทั้งพริกชี้ฟ้า มีทั้งพริกอัน นั่น อันนั้นพริกกะเหรี่ยง มีทั้งพริกชี้ฟ้าพริกกะเหรี่ยง เราก็เอาไปอนุบาลก่อน อนุบาลในหน้าที่นี่ก็หมายถึงว่าให้เราไปประคบประหงมไปดูแลมันก่อน ค่อยเอาไปปลูกอีกเทื่อนึง สิปลูกใส่อัน <coughs> ใส่กระถางหรือว่าสิปลูกลงดินก็ตามแต่ใจต้องการเด้อค่ะพี่น้อง เห็นไหม <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยค่ะ เป็นไข้บ่สบาย บ่ทันได้เซาอยู่ พี่น้องไอ เนี่ยฟักทอง ผู้ใดสิปลูกไปกินยอดหรือว่ากินผลเนาะ นี่ <coughs> ใส่อ่อมใส่หยังจั่งซี้เนาะ ฝั่งทางผุนก็มี ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นพริกคือกัน ต้องสอดเข้าไปนะคะ เพราะว่าบ่มีหม้องบ่มีหม้องเข้าเด้อบ่ทันได้เฮ็ด เฮ็ดหม้องเข้าเพราะว่าแดดแรงเทิงเป็นไข้ก็เลยเฮ็ดบ่ทันได้ นู่น อันนี้ก็จะเป็นพริก <coughs> คล้ายๆพริกพริกกะเหรี่ยงนะคะ นี่มะเขือเทศก็กำลังดอกค่ะทุกคน นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกล้วย กล้วยเขียวเนาะ <coughs> โอ้ยแห้งเบาแห้งไอ <coughs> สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ เราเอาพริกมาหว่านเห็นเม็ดพริกบ่ นั่นแหละ พริก พริกที่เรากินตำบักหุ่ง เราก็มาหว่านไว้นะคะ <coughs> เว้าหลายบ่ได้ค่ะทุกคน เว้าหลายไอ คลิปนี้ก็ฝากกันแค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เด้อจ้า ไปหากินน้ำกินยาก่อนค่ะ มื้อนี้เกษตรบ้านนาก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ